ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม G45 นะ อันนี้เป็นเกม Roblox ครับ อันนี้ map ชื่อว่าอะไรวะ KAYAKRacing นะ ซึ่งไม่ได้เล่นมานานแล้วครับ ไม่ได้ login เข้ามาเล่นนานแล้วนะเออ ก็คือคอมพังอะรู้สึกว่าโทรศัพท์มันก็ มันกระตุกอะเออ เวลาเล่นแล้วมันกระตุกมันมีเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆผมก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะช่วงนี้ ก็เดี๋ยวรอเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่ก่อนนะ อืม ก็เดี๋ยวเราเจอกันในเกม พี ซี นะ เออ ถ้ามีเกม พี ซง พี ซี อะไรน่าสนใจ หรือว่ามีเกมภาพสวยอะไรในระหว่างที่รอก็เดี๋ยวผมจะ ก็จะมาบ่อยๆแล้วกันนะเพื่อนๆอืม ก็คือตอนนี้ผมได้อัพอ่าเรือของผมได้แล้วนะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ สี่ สี่จุดหนึ่งสี่ ที ครับผม อืม เดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่าครับนะ ความเร็วนะครับ ดูดูนะ ความเร็ว ปัง โอ้โห โคตรเร็วนะ เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เด็กหัวเรือของผมมันก็ยังอยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเร็วเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ย ดูนะ เห็นไหม ยิ่งเร็วเราก็จะได้แบบหาตังค์ได้ไวนะเพื่อนๆ โอ้มีอะไรให้เคลมเนี่ย ผมเข้ามาเล่นได้สักระยะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> เออ ผมเข้ามาเล่นได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก่อนที่ผมจะกดออกนะ แล้วผมก็เพิ่งเข้ามาใหม่นี่แหละ อืมการไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วมันรู้สึกว่าพูดติดๆขัดๆนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง Open Gift อ๋อ อันนี้ต้องเสีย Robux เลยเหรอ เนี่ยครับเพื่อนๆดูดูสัตว์เลี้ยงของผมนะนะ นี่คือสัตว์เลี้ยงของผม มีคูณ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณ หกจุดเก้าแปด เค นะครับ คูณเยอะมากเลยนะ ก็ใช้สัตว์เลี้ยงได้เยอะอยู่พอสมควรครับ อืม แล้วก็อันอื่นผมก็เอาให้เพื่อนๆไปแล้วนะ แจกเพื่อนในเกมนี่แหละ แจกไปแล้วนะ เออเว้ย ตรงนี้มันอะไรเนี่ย เออ รู้สึกว่ามันจะมีเรือเข้ามาใหม่นะครับเพื่อนเนี่ยดูนะ ดูเรือก่อน ไหนวะ มันเป็นเรือฮาโลวีนนะครับ น่าจะไม่ได้อยู่ในนี้นะ อ๋อนี่ไง เออ ฮาโลวีน นั่งได้ห้าคน ก็ เราต้องรับยังไงวะ อีกสิบห้านาทีเราสามารถรับได้เหรอ ใช่ไหม หรือว่าเราต้องรับทั้งหมดก่อนวะ จบในสามวันนะครับ อีเวนต์นี้นะ อีกสามวันก็จบแล้วครับ เดี๋ยวผม train เดี๋ยวผม spin เออ ไม่ใช่ spin แล้วก็จะ train นะครับ อืม เนี่ย ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วความเร็วของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เคลมได้อีกแล้ว ดู ส่วนวิธีนะครับผ่านด่านนะ ก็ถ้าใครแบบมี รู้สึกว่ามีความเร็วพอมากพอนะ ก็อยากจะทางลัดเลยก็มาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย เราสามารถ เอ้ย เลือก เราสามารถเลือกเมืองได้นะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมลองเมืองนี้ดูดีกว่าครับ อันนี้น่าจะเป็นเมืองที่สองหรือที่หนึ่งนี่แหละ โอ้โห ความเร็วผม ก็เท่าเดิมเลยนะ ไม่ ไม่เพิ่ม เออ โอเค แล้วเรากลับไปที่เมืองที่สามของเรานะครับ ตอนนี้ ไปเมืองที่สามกัน เนี่ยครับ กลับมาแล้ว เห็นไหม ออโต้ เดี๋ยวผมลอง อะไรวะ ให้ดูนะ เนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้เงินบวกมาเพิ่มเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมมีอยู่ แปดจุดหนึ่งสี่ ครับ อืม โอ้โห เวลามันก็จำกัดนะ ถ้าเวลาไม่จำกัดผมก็จะปล่อยมันแบบนี้แหละ ทั้งวันทั้งคืน ปั๊มตังค์นะ แต่อันนี้มันจำกัดว่ะ อืม ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถ้าว่างก็ค่อยมาเล่นแล้วกันนะ เพื่อนๆ มีให้เคลมแล้ว เคลมไปครับ คูณร้อย โอ้โห ถ้ามันคูณร้อยแบบนี้แสดงว่าเราจะได้เงินเพิ่มเยอะใช่ไหม ผมว่าใช่แน่เลย อืม คง คงใช่ คงใช่ ตอนนี้เราผ่านมาสองไม้แล้วครับ เฮ้ย เราก็เร็วอยู่นะเนี่ยนะ ดูดิ ความเร็วมัน เฮ้ย เราเร็วอยู่ แต่คนอื่น โอ้โห อย่าง คือเร็วมากคนอื่นอะ จิตจาด ไม่รู้ว่าเราจะได้กี่ไม้นะครับ ผมอยากได้เรือใหม่มากเลย แต่ว่ารอก่อนนะ ผมขอผ่านด่านก่อนนะ เก็บเงินผ่านด่านครับ ซึ่งมันก็ใช้เยอะอยู่นะด่านหนึ่ง อ่า ใช้อะไรวะ rebirth ผมจะต้อง rebirth ใหม่นะครับเพื่อนๆ อืม ก็เหลืออีกประมาณ สิบสอง เออ เหลือ แปด เก้า สิบ เหลืออีกประมาณ สาม กว่าๆนะ ก็จะสามารถ rebirth ได้ครับ ก็จะได้ผ่านด่านสักทีนะเพื่อนๆ เออ ผ่านด่านแล้วก็จะได้เงินเพิ่ม แล้วก็เราจะสามารถสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ ดีกว่านั่นเองนะ ห้าไม้ละ รู้สึกว่ามันกระตุกหรือเปล่านะ เพื่อนๆ เออ รู้สึกไหม กระตุกนะ เนี่ยเห็นไหม กระตุก กระตุก กระตุกจริงเนี่ย เนี่ยขอรีฟนะ เห็นไหม เออ จะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อกี้มันกระตุกไม่รู้ว่าทำไมนะครับ เน็ตน่าจะช้านะ นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะครับ ทั้งเน็ตช้าแล้วก็คอมพัง โอ้โห หลายอย่างนะ ช่วงนี้ ลมพัดหนาวๆเลย ไป ลุย ลุยครับ ฮาโลวีน เสียดายนะ ผมน่าจะเข้ามาเล่นไวกว่านี้นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ His has อะไรวะ has ตอนนี้ผมเข้ามาเล่นได้สิบนาทีแล้ว อืม ลุยครับ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะ หลังจากแข่งเสร็จนะ ผมก็จะ รอให้มันรับไอ้นี่ได้แล้วกันนะ เผื่อมันรับได้ครับ ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ อืม นั่นแหละ ก็ถือว่ามาปั๊มเงิน ปั๊มมาอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะ ตอนนี้ผมได้ตัดมาแล้วครับ เรามารับรางวัลกันเลยนะ ซึ่งมันสามารถรับได้สองอย่างนะ ผมคิดว่านะ ก็น่าจะเป็นเรือหรือเปล่าวะ <laughs> หรือไม่ใช่วะ อ๋อ มันให้รับ คือมันให้รับไอ้ ไอ้ลูกอมยิ้มนี่ใช่ไหม อ๋อ สิบห้า อัน อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เออ แล้วอันนี้คือมันให้เราทำอะไรวะเนี่ย ก็คือรับอมยิ้มเหรอ เออ รับอมยิ้มแล้ว แล้วไงต่อ <laughs> เดี๋ยวนะ อมยิ้มมันสามารถเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะ วาเลนทงวาเลนไทน์นะ อ้าว งงนะ แฮท แฮท อ๋อ ใช้ ห้าสิบ อันเหรอ อ๋อ ห้าสิบ อัน เพื่อรับ ใช่ไหม ใช่แน่ๆ <laughs> อันนี้อะไร ซีซั่น อ๋อ เคลม เคลม อุ๊ย มีไข่ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้เติมพรีเมียม โอ้โห เสียใจ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเปิดสปิน แล้วก็ขอจบคลิป โอเค ได้อันนี้คูณสองนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่เป็น อี พี ต่อไปแล้วก็แล้วกันนะเพื่อนๆ อืม สำหรับคลิปนี้ยาวแล้วนะ ก็บ๊ายบายครับ ไม่มีอะไรแค่มาอัปเดตเฉยๆครับ